ซึ่งหลายฝ่าย
เจ้านะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับก็ต้องก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคณะสรสามทั้งสี่จังหวัดนะครับที่ได้ บรรยายหลังจากที่ทุกท่านได้ลงไปในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนั้นนะผมก็รับทราบผมนั่งฟังอยู่ในทุกปัญหาทุกข้อมูลต่างๆที่ที่เสนอมาผมว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าในในแต่ละจังหวัดนั้นมีทั้งจุดแข็งจุดอ่อนเหมือนเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นผมก็จะรวบรวมทุกอย่างนะครับนำมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและสี่อำเภอสงขลานะครับและเป็นสิ่งที่ดีที่รับฟังข้อมูล และจากตัวแทนที่จะไปรับเก็บข้อมูลจากพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ด้วยนะครับก็จะรวบรวมไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ผมได้เรียนเชิญท่านพลตรีปราโมทมาชี้แจงนั่นคือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ในครั้งนี้นะครับที่อยากให้คณะสรสามในวันนี้ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้นะได้รับทราบได้เข้าใจในทั้งสองเรื่องนะว่าเราได้ทำอะไรกันอยู่นะครับและเราได้ดำเนินการอย่างไรบ้างคือแล้วก็อยากให้เรื่องทั้งหมดนี้นะครับ ผมอยากให้ลงไปสู่พี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ในบางจังหวัดที่บอกมาว่าคณะพูดคุย นะครับพี่น้องประชาชนไม่ทราบเรื่องหรือทราบเรื่องแค่เล็กน้อยเท่านั้น นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นช่องทางที่ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระดับที่อยู่ตามชุมชนนะหมู่บ้านนั้นได้รับทราบข้อมูลต่างๆที่คณะพูดคุยคณะสรสองคณะสรสามต่างได้ทำ นะครับอยากให้นำไปสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้รับทราบไปไม่เหมือนกับที่เรานั่งอยู่นี้นะครับอยากจะให้อยากให้กระจายนะครับพอต่อไปเราลงไปข้างล่างนะคณะผมลงไปหรือใครลงไปนั้นพี่น้องประชาชนก็จะรับทราบข้อมูลหรืออาจจะไปเพิ่มเติมในสิ่งที่ได้รับการประชุมมาในแต่ละเดือนแต่ละครั้งต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้มีการคุยกันและมีการประชุมกันนะครับในการประชุมในวันนี้แล้วก็คิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายทั้งหลายนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับไม่ว่าจะอาจารย์สัญญาอาจารย์ต่างๆนะครับทั้งโต๊ะครูต่างๆนะครับ ขอบคุณนะครับผมรับข้อมูลต่างๆไว้นะครับแล้วก็บางสิ่งบางเรื่องที่เราสามารถทำได้เลย นะครับเราก็จะทำอย่างยกตัวอย่างเช่นธงชาติไทยต่างๆที่เราสามารถทำได้เลยนะครับก็ฝากทางคณะ นะครับสรสามได้ดำเนินการในการประชุมในการพบปะพูดคุยแต่ละครั้งนี่คือประเทศไทยครับอย่างก็บอกแล้วก็เป็นสิ่งที่ เพิ่มเติมมานะครับซึ่งผมก็ขอขอบคุณว่าบางครั้งเราก็ลืมในจุดๆนี้ไปนะครับเราก็สามารถจะเสริมเพิ่มเติมไปได้ในเรื่องของตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ ที่เป็นกังวลในเรื่องของ การเตรียมการที่จะมีตั้งคณะของรัฐบาลใหม่นั้นผมอยากให้ทุกคนไม่ต้องกังวล นะครับใครจะเป็นรัฐบาลหรือใครจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าพวกเรามีความรักความสามัคคีและเรามีจุดยืนอย่างนี้ผมมั่นใจว่าพวกเราอยู่ในจุดยืนของเราได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้นำศาสนาไม่ว่าจะเป็นทั้งพุทธทั้งมุสลิมหรือศาสนาอื่นและพี่น้องประชาชน นะครับเรามีจุดมุ่งมั่นนะครับผมเห็น คณะทำงานหลายท่านพูดไปอย่างเต็มที่เลยว่าถึงแม้จะไม่มีงบประมาณเราก็สามารถยืนอยู่ด้วยขาลำแข้งของตัวเองได้ยืนอยู่ในจุดยืนของเราได้ นี่คือสิ่งที่คณะทำงานสสามที่เราตั้งมาหลายๆปีแล้วเราทำงานกันมานะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในงานลงลงพื้นที่ต่างๆและมีการพบปะพูดคุยนี่คือสิ่งที่ มีความมุ่งมั่นและมั่นใจว่า จะเป็นอะไรก็ตามในพื้นที่เรายืนยันต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างนี้นะครับผมก็ยืนยันตามนี้นะครับและผมก็ไม่กังวลนะครับถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกต่างๆยกเลิกพรบยกเลิกต่างๆนั้นไม่กังวลหรือว่ายุบทหาร เราอีกมีหลายๆเรื่อง เราก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องดูแล การชี้แจงเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องชี้แจงให้กับคณะรัฐบาลใหม่ว่าเหตุใดจึงต้องมีทหาร เหตุใดจึงต้องมีอะไรสิ่งอย่างที่เราต้องคงไว้เพื่ออะไรซึ่งตรงนี้ผมได้ตั้งคณะทำงานไว้แล้วว่าเราจะตอบคำถามกับคณะรัฐบาลใหม่อย่างไรบ้าง นะครับเรามีเรามีการประชุมกันร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทีมกฎหมายทีมต่างๆที่มีความรู้ขีดความสามารถ นะครับนำมา เพื่อที่จะตอบคำถามเมื่อมีรัฐบาลขึ้นมาว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ทำไมยังต้องมีเจ้าที่ในดูแลในเรื่องความมั่นคงต่อ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับทั้งนี้นั้นอยู่ที่คณะรัฐบาลถ้าผมพร้อมชี้แจงแล้ว นะครับประชาชนที่เหลืออีกธรรมดาทั้งหมดสองล้านคน มีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่ต้องการเจ้าที่รัฐอยู่แต่ส่วนใหญ่ยังมีความต้องการอยู่ นะครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สองล้านคนมีความต้องการนะครับ แต่ว่าการก่อเหตุรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนถือว่าลดลงมากนะครับก็คงต้องขอบคุณทุกส่วน ที่ให้คำแนะนำและทุกส่วนที่ได้ช่วยกันมานะครับ นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่ผมผมได้จดและได้สรุปนะครับยังมีหลายเรื่องนะครับนะครับแล้วก็ จะนำไปข้อมูลแล้วก็จะได้ตอบในครั้งต่อไปในเรื่องที่จะดำเนินการต่อไปนะครับก็ ในการประชุมในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนานะครับ พระคุณเจ้านะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็คณะครูบาอาจารย์ คณะพี่น้องประชาชนที่เป็นตัวแทนนะผมพูดกล้าพูดได้เลยว่าที่นั่งอยู่ในนี้คือ เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งสองล้านกว่าคน นะครับที่เข้ามาร่วมประชุมแล้วก็ดำเนินการประชุมคณะสสามในวันนี้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆข้อมูลต่างๆที่เราได้คุยไปผมถือผมว่ามีประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากและจะนำสิ่งนี้นะครับไปใช้สิ่งไหนที่เป็นข้อบกพร่องของเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงคือในฐานะที่ผมเป็นผู้รับผิดชอบก็จะนำไปแก้ไข นะครับ ดีกว่าที่พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่นี้ ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรให้ผมซึ่งผมจะได้นำข้อมูลนี้นำไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงไปในสิ่งที่ดีขึ้นต่อไปนะครับซึ่งผมก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ